สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลูกค้าเช้านะคะ ก็เลยนะคะ มาทำงานแต่เช้าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เมื่อคืนก็ง่วงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะคะ เมื่อคืนก็ง่วงมาก ต้องขออภัย อาจจะมีเสียงดนตรีอยู่ เดี๋ยวขอไปลบก่อน ขอไปปิดก่อน ลูกค้าเพิ่งกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ วันนี้รีบนะคะ แต่งหน้าก็รีบเพราะว่าลูกมี คือต้องไปส่งเตรียมตัวให้ลูกนะคะ ไปโรงเรียน แล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็มาร้านเลยวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อกับข้าวกันนะคะวันนี้ จะไปซื้อผักนะคะ ซื้อผักเข้าบ้าน แล้วก็ซื้อผลไม้ไหว้พระ ผลไม้น้ำไหว้พระ เอามาปูเตียงกัน ปูเตียงลูกค้า บ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ บ้าน บ้านที่พักอาศัยอยู่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เลยก็ไปมาบ้านได้ วันนี้ก็ไม่มีบุ๊กมากก็มีแค่คนนี้นะคะ มีแค่คนนี้ ปูเตียงนวดกัน ลูกค้าเข้าเช้าก็บุ๊กให้นะคะ บุ๊กให้ที่อังกฤษก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะตอนนี้ ของดาจะใช้น้ำมันของจอห์นสันนะคะ ของจอห์นสันเด็กจะนวดได้กับทุกคนนะคะ จอห์นสันเด็ก เอ่อ เพราะว่าผิวคนอังกฤษเขาแพ้ง่ายนะคะ ต้องระวัง แล้วดาก็จะใส่เป็นแก้ว แก้วนมนะคะ แล้วก็ใช้ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะคะ เป็นแก้วแบบนี้นะคะ ไว้เติม คือทำเสร็จก็เติมให้เติมแล้วก็เก็บเข้าไปในตู้นะคะ ใช้แบบนี้ ประหยัดนะคะ ถามว่าดาประหยัดไหมก็ประหยัดนะคะ ประหยัด ประหยัดค่า น้ำมันนะคะ เรา ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ อันนี้ผ้าที่เรา สามารถเช็ดน้ำมันได้ อันนี้เป็นน้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เช็ดเอาไว้ เช็ดแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง ส่วนผ้าเปียกนะคะ ดาก็จะใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ ผ้าเปียก เพราะว่า ใส่แยกกับผ้านะคะ จะได้ไม่ทำให้ผ้าตกสี ลูกค้ากลับดาก็จะเก็บห้องให้เรียบร้อย ปูเสร็จแล้ว ช่วงนี้ดาจะนอนน้อยนะคะ มีเรื่องต้องทำเยอะแยะนะคะ ทำ YouTube ด้วย ทำงานด้วยนะคะ จะได้มีรายได้นะคะ จะได้มีรายได้เสริม YouTube ก็ทำนะคะ ยังไม่มีเงินเข้า ยังไม่มีรายได้นะคะ YouTube Facebook ของดายังไม่มีรายได้นะคะ ก็นี่คือรายได้หลักของดานะคะ ทุกอย่างดาก็จะ เก็บไว้อย่างนี้ แล้วก็ ดาซื้อกระดาษมา กระดาษนะคะ กระดาษปูโต๊ะนะคะ ต้องใช้ ค่อนข้างมาตรฐาน เดี๋ยวอันเก่าออกมาก่อน <coughs> กระดาษปูโต๊ะนะคะ กระดาษนี้ใช้ดีนะคะ ช่วยซับน้ำมันได้ แล้วก็ คือไม่ทำให้ผ้าของเราเลอะบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซักบ่อย ผ้าเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะคะ นี่อันนี้ ที่ยาซื้อมานะคะ ทั้งหมดก็ประมาณสิบสอง สิบสองม้วน สิบสองม้วน เอ่อ สิบสองม้วนก็ตกประมาณ ยี่สิบเก้าเก้าเก้า น่าจะเป็นอย่างนี้ ประมาณ สามสิบ ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ก็จะได้พันหนึ่ง ปอนด์ละ เอ่อ ปอนด์ละ สี่สิบ บาทนะคะ ก็จะตกประมาณพันกว่านะคะ กล่องเนี้ย แต่จะใช้ประมาณเดือนหนึ่งก็ แล้วแต่บางเดือนนะคะ เดือนเดือนที่แล้วดามไม่ค่อยจะยุ่งนะคะ ก็จะใช้ประมาณ สิบกว่านะคะสิบกว่า สิบกว่า ม้วนนะคะสิบกว่าม้วน เดือนละสิบกว่าม้วนนะคะ จริงๆแล้วเดือนละสิบกว่าม้วนนะคะ ที่ร้านไหนเขาก็ประมาณนี้ ส่วนที่ร้านก็เหมือนกันนะคะ แต่ดาจะสั่งมาแค่ทีละ เดือนละม้วนนะคะเดือนละเอ่อเดือนละกล่องนะคะ เดือนละกล่อง น้ำมันดาก็จะไปซื้อที่ บี แอนด์ เอ็ม มานะคะ ทีละเก้าขวดสิบขวด ก็อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ตกประมาณยี่สิบกว่าก็พันกว่าเหมือนกันนะคะ พันกว่าปอนด์พันกว่าบาทนะคะ น้ำมันก็พันเดือนละพันกว่าบาทนะคะ ตกเดือนละพันกว่าบาท ถ้า คือเราเน้น ไม่ซักผ้าบ่อย เพราะว่าหนึ่งเราใช้ตัวนี้ Protect แล้วนะคะ ถ้าซักบ่อย มันก็จะเปลืองไฟที่บ้านด้วยนะคะ ต้องประหยัด ที่ร้านต้องประหยัดนะคะ ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง เตาอบอันนี้ไม่ไม่ไม่แพงนะคะ ไม่เปลือง เปลืองแต่ heating นะคะ ตัว heat นะคะ ถ้าเปิดเยอะก็แพง แต่ตัวนี้ไม่แพงนะคะ ถ้าเปิดตัวนี้อย่างเดียวอย่างหน้าร้อนอย่างเงี้ย ตัวอย่างอื่นไม่แพงนะคะ เดือนละตกเดือนละเจ็ดสิบแปดสิบปอนด์นะคะ น่าจะประมาณ สามสี่พันนะคะ ค่าไฟ แค่ค่าไฟนะคะ เดือนละสามสี่พัน ที่นี่ดาประหยัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านในเมืองเล็กๆ แล้วก็เราไม่ได้ว่าร้านใหญ่ เราประหยัด ดาประหยัดนะคะ และอย่างทำงานคนเดียว ถ้าทำถ้าน้องแอนมาเราก็ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเปิดเยอะหน่อย พวกฮีทพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องทำให้ร้านอุ่นนะคะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ ปิดฮีทลง ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดตรงนี้ไว้ ไม่ได้ใช้ ปิดเอาไว้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ ตัวนี้นะคะเรา อย่างดา ได้มาก็ถ้าเราเอาของหมดแล้วก็ก็คือ แกะออกนะคะ แกะออกแล้วก็ไปใส่รีไซเคิลนะคะ รีไซเคิล ขยะแยกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บห้องไปด้วยกัน คลิปนี้ก็คงจะแปดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวดาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวดาพาไปซื้อของที่ลีโดนะคะ อันนี้จะเอาขึ้นรถ เช็คทุกอย่าง โอเค ทุกอย่างพร้อม เอ่อ เทียน โอเค เทียนหอมเปิดได้นะคะ เสียบได้ ไม่มีอะไรมาก แต่ดาจะปิดห้องไว้ นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยรีวิวด้านนะด้านด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะ ตรงนี้ก็จะมี heating ของดาเองนะคะ มี heating ตรงนี้สำหรับเปิดให้ตัวเอง ดาขอเสียบชาร์จก่อน พอเสร็จลูกค้าหนึ่งคนสองคนถ้าติดกัน ดาก็จะใช้ตัวนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าลูกค้าไปแล้วไม่มี book แล้ว ดาก็จะเอาอันนี้มาชาร์จทันที แล้วเราก็จะได้ใช้ตลอดเวลานะคะ ก็จะไว้ข้างนี้ เดี๋ยวขอเช็ค โอเค เพลงไม่มีอะไร เปิดคอมไว้นะคะ แต่เราจะเก็บของ เราจะไปซื้อของกัน นี่กระเป๋า โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อของที่ Lidl นะคะ ว่าจะซื้ออะไรบ้าง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย